กล่องไฟถ่ายรูปที่คุ้นสุดๆ มีฉากกันน้ำแถมให้อีกหลายสีเลย ยิ่งถ้าคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่มีสินค้าเยอะๆเนี่ยยิ่งคุ้มมากๆเลยครับ ใช้กล้องมือถือถ่ายก็มีภาพสวยๆได้แล้ว คุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าครับที่มีสินค้ามากมาย แต่ถ่ายสินค้ายังไงก็ไม่สวย วันนี้ผมจึงมีไอเทมเด็ดๆมาแนะนำกับกล่องไฟถ่ายภาพ PULUZ Pro ขนาด สี่สิบเซนติเมตรให้แสงที่นุ่มนวลและเกิดเงาสะท้อนได้น้อยมากๆ โดยที่กล่องไฟจะมีแสงสีขาวรอบด้าน สามารถปรับความสว่างได้ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กำลังไฟมากถึง เจ็ดสิบสอง วัตต์ มีช่องสำหรับถ่ายภาพทั้งจากด้านหน้าและด้านบน และสิ่งที่จะทำให้สินค้าดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ก็คือฉากพื้นหลังหลากสีแบบนี้ ที่แถมให้ฟรีถึง สี่ สี โดยที่ไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยครับ ซึ่งฉากตัวนี้นะครับเป็นฉากไมโครชีตที่มีคุณสมบัติป้องกันน้ำถ่ายรูปได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังประกอบและพับเก็บได้ง่าย พร้อมด้วยกระเป๋าพกพา มีการรับประกันสินค้า หากคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อที่ Aiman Shop ได้เลยครับ